กินข้าวกินข้าว เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หยุด หยุดเลย มันจะกัดกัน
บักอันนี้นิสัยมันล่ะ
มันจะกัดกัน หยุดเลย
ตัวบ่ใหญ่นึงคือให้เขาหน่อย
กินเท่านั้นล่ะ
มึงมานี่
ไฮไลท์มันบ่กิน
อย่าไปยุ่งกับเขา นั่นเห็นปะ ฮือหยังของไปของมัน
ก็ปากอืม
มึงฮือบ่ มึงฮือบ่
นี่กินเท่านั้น
ไปมีวิธีอยู่ยาย
โอ้โห
นี่มันอยู่นี่
หมานี่มันเป็นไก่นี่น่ะเออ
แล้วมันกัด อยู่นี่นี่อ้วนยับออก
เฮ้ยแบง
ฮะ
มันสิบ่ทุ่มหักบ่
นักดอก บักนี่กันอยู่บักนี่
เอาไปไว้ใกล้ๆกันบัดนี้แบง
เออ
บ่บักอันนี้ยังขัง นี่หยังหมาใหญ่เอา ขังบักเดียว
อืม
หมาใหญ่เอาตัวน้อยหมาใหญ่เอาซุ่มใหญ่ซุ่มน้อยเนาะ
เอา กัดกันดูดูเอานั้นออก
หมาใหญ่เอาซุ่มน้อย
เอานี่ อย่ากัดกันบัดนี้ อยู่ไผอยู่มัน
โอ้
กินบัดนี้กิน
ละมันเป็นแต่เอามันกระโดดแล้วดินี่
เออแต่แม่นสู้กัดกันดีเนาะเห็นเขาบ่ได้กินบัดนี้เออ กินแล้วก็อยู่นี่นี่แหละบัดนี้ เออ
ยังว่าระเบิด
เออ
เรียกทั่วเลยสู
ทำไมมันกัดกันดีย่าย
ทางปั่นไก่แต่สู
เออ บ่ต้องแนมหนากันนะ
ยายสิขังมันแหละเดี๋ยวนี้ต่อไปนี่
เบิ่งมันแนมหนากันมันแนมหนากันบ่ต้องแนมหนากันนะ กินไผกินมันกินให้มันเบิด แม่น้ำเนี่ย
น้ำอยู่ข้างกันเด้
ยิ้มไป อยู่นี่ละมึงอ่ะ อย่าไปแนมหนาเขากิน เออไม่ตายดอก เออ เอาแค่น้ำมาลูก ไว้แป๊บนึง น้ำเอาไปแม่น้ำตัวนี้
โอ้น้ำนี่
เอาน้ำอืม อยู่นี่ก่อน เอาไปนี่น้ำ เอาน้ำ กินเปลี่ยนกันเป่งคนละเป่งน้ำเอา มันมันยากเนาะกินข้าวก่อนจะกินน้ำ โอ้ ตอนกลางคืนก็คือจะได้จับจับไว้จังสิล่ะ เออกินกินมาดิ เออ โอ้กินโคตรแซ่บเลยมาดิแม่ แนมหนาการกินข้าวมาบ้านไผ่บ่กินข้าวเฮ็ดจังซี่นะครับ
ได้เห็นหน้าเด้
ได้เห็นหน้ากันก็กินข้าวแซ่บมาดิเออ
อยู่ในของแปลก
กินน้ำมาดิ
บ่มันนี่อยู่หมองแปลก
บ่ต้องไปแนมหน้าเขา เอาแม่สู้กัดกันแน่แม่เอาแม่ เอาแม่สู้กัดกันแน่ กินข้าวหม้อเดียวกันยังกัดกัน
อ่ากินข้าวหมดเนาะ
กินข้าวเบิดมานี่เห็นบ่
บางเดียวอยากกินน้ำบัดนี้
เอาเดี๋ยวจะกินน้ำ
เอานั่งคนเดียว
เอา เอานี่บัดนี้เอา อ่ากินบัดนี้
มาจ้า
เอออ่า
อ่า
เอ
เขาก็กินเนาะ
อ
กินข้าวหมดเลยวะ
กินน้ำบัดนี้กินน้ำ เออบัดนี้เอา ไอ้ยอย่าออกอย่าออกอยู่ในคอกนี่ละ แม่มันพังคอกเหมือนกัน
ระวังอันน้อง
เออ
พูดไปเลย
ซุ่มไม่แว่นี่ละ อยู่ในนี่ละเป็นได้ปะนี่ปล่อยอยู่ข้างนอกดีๆอย่ามากัดกัน กินน้ำกินน้ำเดี๋ยวมาหาวิธีออกออกไม่ได้ดอกรู้จักบ่ล่ะ มึงมึงมาหาวิธีออกว่าเดี๋ยวเรียกอยู่ไหม บ่ต้องมาแนมหน้ากันเด้บ่แม่นประกัดเด้ โอ้ อีทางมึงอยากเข้าบ่ เบิ่ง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 มันทางมันเริ่มพังมันจิมันจิ
นั่งลงดูเจ้าของบัดนี้ขอถามเนี่ยถ้าเฮ็ดหมาจังซี่ท่านเจ้าของยุ่งที่สิมีความรู้สึกจังใด
เออ
สิมีความรู้สึกจังใด เอากินน้ำเอา เอา กิน
กินอาหารพร้อมบัดนี้
เฮ็ดคือหมาแท้ บ่จักความ เบิ่งมันเลยสากเบิ่งมัน
เอา
ห่วยเฮ็ดลูกกูไปทั่วเว้ย
คือค่อยค้างมานะ
บ่ต้องออกดูหั่นละ
เจ้าเจ้า
น้องภูมิมานั่งทับไว้ต้องให้มันออก
เจ้าเขาไม่อยู่เลย
เออมึงอยากนั่งก็ไม่ต้องร้อง
บักเจ้า
มันอยู่นี่ เอานี่อีอ้วนมึงอยู่นั่นมึงกันนะพ่อมึงเอาพอแบ่งมึงเอามึงอยู่มึงน่ะเบิ่งหน้ากันด้วยหั่น เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ว้าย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 
อีสวย
ว้ายอย่ากัด
อี
ว้ายอย่ากัดเขาเจ้า
อีสวย
สวย
แม่มึงอีสวยเป็นสันเดยง
หวงขนม
สวยทำไมเป็นอย่างนั้น
อีสวยก็ห่วง
สวยมาหายายสิสวย มันกัดหลายเที่ยวแล้ว
ทางแม่มทั้งแบ่งทั้งอีสวยแล้วบาทนี่
แม่งไงบัดเลยมามากัดกันครั้ง
เออ ใช่ไม่มันห่วงอย่าง
จัก
บ่มันหวงขนม
จะยง
มันสิคิดว่ามันเสียงขนมไว้
คือว่าเขาเจ้านี่ถอยอย่างเดียว
บ่ เอียน อินอีนี่บ่ปานเลยเด้ย่าอีนี่มันอยู่มันไหนเลยมันตันตีเลยมันบ่ดีเลย
เดี๋ยวเบิ่งเขาเขาเดียวไหมโอ้เขาเจ้าไหมมันย่อมเนี่ย ถอยอย่างเดียวเลยว่าเก่งขนาดจะควบมัน
อุ้ยตัวนี้แม่ขึ้นแน่นครับแท
มันไม่ทำข้าวส้วยเลยอ่ะ
ได้แล้วลูกอ่ะ
สากบอกว่าสากผิดอะไรอ่ะ อันนี้บ่ผิดได้เนี่ยออก
โอ้ยายเขาสากยายไม่ทำหรอกลูกถ้าให้ทำทำไอ้คนเนี้ย
โอ้
ไอ้ชั่วนี่นี่มันขังลูกกู
อุ้ยตัวนี้แน่นเลย
เออดูมันเลยสัก อีกอยยังออก
นี่นี่
สวยดูเพื่อนนั่น
เสื้อด้วย
นั่น
เสื้อด้วย สากสวยเข้ามานี่ สุเป็นแน่น
ข้างมันด้วย
สวยนั่งลง
โอ้ยพระเจ้าย่อมเมียไหม
สวยนั่งลง
สุดยอดเลย
สวยนั่งลงมันแน่นเออ เออ
ฮะ
เออ พี่จ๋าช่วยด้วย
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ